เกิดอะไรขึ้น อั้มพัชราภา กรี๊ดลั่นร้าน หลังออกเดทไฮโซพกในรอบหลายเดือน ห่างหายไปนานสำหรับโมเมนต์สุดหวานของคู่รัก พ่อหมีแม่หมีอย่างคู่ของอั้มพัชราภาและหวานใจสุดหล่ออย่างไฮโซพก ประธานวงพรประภา เพราะเนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 แต่ล่าสุดนั้นทั้งอั้มและไฮโซพกก็ขนความน่ารักมาเต็มกระเป๋า เพราะได้ออกมาทานข้าวนอกบ้านออกเดทในรอบหลายเดือน อั้มพัชราภาสวยออร่าจับในชุดเดรสสีขาว สวมหมวกสีเขียวและได้โพสต์ภาพคู่กับไฮโซพก ระบุแคปชั่นว่า กินข้าวนอกบ้านกับอ้วนครั้งแรกในรอบหลายปี ทางด้านของไฮโซพกก็ไม่น้อยหน้าอัปเดตคลิปผ่าน Instagram Story ถ่าย IG พร้อมลงกับอั้มกำลังกิน ซึ่งไฮโซพก ห่างหายไปนานสำหรับโมเมนต์สุดหวานของคู่รัก พ่อหมีแม่หมีอย่างคู่ของอั้มพัชราภาและหวานใจสุดหล่ออย่างไฮโซพก ประธานวงพรประภา เพราะเนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 แต่ล่าสุดนั้นทั้งอั้มและไฮโซพกก็ขนความน่ารักมาเต็มกระเป๋า เพราะได้ออกมาทานข้าวนอกบ้านออกเดทในรอบหลายเดือน อั้มพัชราภาสวยออร่าจับในชุดเดรสสีขาว สวมหมวกสีเขียวและได้โพสต์ภาพคู่กับไฮโซพก ระบุแคปชั่นว่า กินข้าวนอกบ้านกับอ้วนครั้งแรกในรอบหลายปี ทางด้านของไฮโซพกก็ไม่น้อยหน้าอัปเดตคลิปผ่าน Instagram Story ถ่าย IG พร้อมลงกับอั้มกำลังกิน ซึ่งไฮโซพก ห่างหายไปนานสำหรับโมเมนต์สุดหวานของคู่รัก พ่อหมีแม่หมีอย่างคู่ของอั้มพัชราภาและหวานใจสุดหล่ออย่างไฮโซพก ประธานวงพรประภา เพราะเนื่องจากสถานการณ์แพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19 แต่ล่าสุดนั้นทั้งอั้มและไฮโซพกก็ขนความน่ารักมาเต็มกระเป๋า เพราะได้ออกมาทานข้าวนอกบ้านออกเดทในรอบหลายเดือน อั้มพัชราภาสวยออร่าจับในชุดเดรสสีขาว สวมหมวกสีเขียวและได้โพสต์ภาพคู่กับไฮโซพก ระบุแคปชั่นว่า กินข้าวนอกบ้านกับอ้วนครั้งแรกในรอบหลายปี ทางด้านของไฮโซพกก็ไม่น้อยหน้าอัปเดตคลิปผ่าน Instagram Story ถ่ายคลิปตอนที่อั้มกำลังกิน ซึ่งไฮโซพกก็ได้แกล้งหยิบขวดสเปรย์แอลกอฮอล์มาฉีดลงที่น้ำกิน พร้อมทั้งเดี๋ยวจะเลี้ยงแอลกอฮอล์ 75% งานนี้ทำแม่อั้มกรี๊ดลั่นเลยค่ะ